สวัสดีค่ะ เที่ยวทั่วไทยวันนี้นะคะ อยู่กับซาร่าสายสกุลเศรษฐ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาชมสถาปัตยกรรมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ค่ะ และที่นี่ค่ะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ นั่นก็คือปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นั้นสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดประมาณพุทธศตวรรษที่สิบแปดซึ่งการสร้างนั้นก็เพื่อเป็นการประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนา รูปแบบของการก่อสร้างโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับวัสดุหลักก็จะเป็นศิลาแลงที่ใช้ในการก่อสร้างก็จะทำเป็นห้ายอดซุ้มปราง ซึ่งก็จะเป็นซุ้มทิศก็คือประตูทางเข้านั้นสี่ทิศ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางที่เรียกว่าเป็นปางประธาน จากการที่กรมศิลปากรได้เข้ามาทำการขุดแต่งเราพบรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิศวรเปล่งรัศมีแปดกร ซึ่งทำด้วยหินทรายสีเขียว อีกองค์หนึ่งจะพบอยู่ที่ ซุ้มปรางทางด้านทิศตะวันตก ก็จะเป็นพระนางปัจจาปรมิตาหรือว่านางปัญญาบารมี ก็ทำด้วยหินทรายสีเขียวเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
หากท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็แวะเวียนมาเที่ยวชมกันที่นี่ได้นะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สมัยนี้หาดูได้ยากแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ